สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่ามิหรำนะคะ
ครับ
วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ธันวานะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ในว่าชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
เจอปอยครับ
ค่ะมาจากขายโขไหนคะ
ไอ้ก้น้องบางปอนครับ
ค่ะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โดนลังเก้าเลี่ยมเป็ดพยัคฆ์แสนคมลูกยักษ์ครับ
โคโนตลังข้าวเหลี่ยมเพชรพยัคฆ์แสนคมหรือลูกยักษ์นะคะ ลูกยักษ์อายุกี่ปีละคะ
เจ็ดครับ
ประมาณเจ็ดปีเป็นทายาทของตัวไหนพอทราบไหม
คงกลิ้งครับ
ค่ะชนมากี่ครั้งละคะนี่
เจ็ดครับ
เจ็ดครั้งล่าสุดชนะได้มา
สนาดีทุกวังครับ
ชนะสมหวังกี่นาทีค่ะตอนนั้นพอจำได้ไหม
ยี่สิบนาทีครับ
ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ
ครับ
วิชาทางชนต้องเข้าประเภทไหนคะลูกยักษ์
เส้นเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะว่าทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมคะ
ครับ กินดีครับ
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะรอบนี้
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เต็มร้อยเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาคิดว่า
เป็ดทิพย์ครับ
ตอนนี้ประมาณ แปดสิบ นะคะอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันเลกันวันชนนะคะ
ครับ ครับ
ลูกยักษ์ทุกคูรอบนี้นี่นิสัยหนองเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ได้ดีครับ
นิสัยดีนิสัยคุณจำควานไหมคะตอนนี้
มาดีทุกคน <laughs> ครับ
เข้าได้ทุกคนนะคะค่ะให้ฝากถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ขอถึงพี่ลูกยักษ์ทุกคนนะครับก็ติดตามด้วยต้องแรงใจแรงใจลูกยักษ์ด้วยครับ
ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์นะให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ ครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอนี้คือโน้ตลังข้าวเหลี่ยมเพชรพยัคฆ์แสนคมหรือว่าลูกยักษ์นะคะ ลูกยักษ์ทำการชนเป็นคู่เอพิเซของรายการในรอบเดือนธันวาชิงเงินรางวัลกันที่สองล้านสองแสนบาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลแล้วขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับ